ปิ้งปิ้งเขียบมันต้น มื้อนี้สิเว้าหลวงพระบางหมดมื้อเด้อ
ปล่อยลอยห้อยไตเจ้าคันนาเอ้ย บ่แข้งบ่ขา มาไต่คันนา มาดอมดอม น้องนี้หน้าตา ดำเมยเป็นคนขี้หา
ขายโลเท่าไหร่นะ
ย คนขี้หายบ่สมอายผู้ยศสูง มายาก
ผักตองนี่ผักตอง
มา ลำบากแต่น้องแท้เด้
โลนึงเท่าไหร่ โอ
โอ้น้อมายาก
้
ไปนี้
มาลำบาก
ไปยังงู
สบายดีทุกคน
สบายดีท่านผู้ชมท่านหญิงท่านชาย
มื้อนี้มาพบกับน้องอูเนาะมาพบกับช่องน้องอูล้องชาน <laughs> อยู่ที่นครหลวงพระบาง ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้า ฮ่าเจ็ดโมงสิบเอ็ด <laughs>
สิบห้าองศาตอนนี้
เฮาพากันตื่นหกโมงครึ่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็เลยเป็นเจ็ดโมงสิบเอ็ด ตอนนี้บ่ทันใส่บอกใส่บาตรอันเดอเลยบ่ได้ใส่ซ้ำเพราะว่าเขาจะจะใส่ได้ห้าโมงครึ่งตอนนี้บรรยากาศยามเช้าก็สิเห็นฟู้ดแพนด้าเนาะ
อ๋อ
<laughs> ฟู้ดแพนด้าไปแต่เช้าเลย
ไม่อยากกูเห็นนะดิ
เอาหาเห็น
เพราะแบบว่าพญานาคออกมาแล้วมีเห็นออกจากปากอีกแค่นึงน่ะ
มีลูก เออแม่น
เจ้าก็หาก็เห็นนั่นบ่
เออบ่ได้สังเกตได้เมื่อวานเนี่ย
เห็นแต่ว่ามีพญานาคคือ
ตอนนี้พวกเราสามคนสิพาทุกคนไปเบิ่งตลาดยามเช้าของหลวงพระบางว่ามีอันใดแด่สิคือตลาดล่องซานบ่น้อ
มึงไกลชินบ่ ตั้งกองคุณแล้วเฮายางคานี่
สิมีสิมี
ถูกเลยเนาะ
สิมีของกินคือสิมีของกินเป็นตาแซ่บ
กาแฟไปเลย
<laughs> คือตลาด เฮ้ย
มีมี
เราไปเบิ่งกันว่าโอ้ยมันแน่แน่นอนมันก็ต้องต่างจากล่องซานเลยเนาะ
ต้องย่างใกล้ๆนะ
เว้าแบบมั่วๆไหล
วันไหนที่
เฮาย่างนี่ธรรมดาบ่หนาวแต่ถ้าไปเฮาขี่รถมานี่สั่นหยอกๆๆๆอืม
ห้าองศาเอ้ยสิบห้าเว้ย
กลางคืนมองนี่ก็สิเป็นตลาดมืดเด้อมองนะ
ว้าดีนะยืมไหมสองคน ทำละใหญ่ว่ะ
ผมห้องก็ได้เนี่ย
เก็บด้วยฉัน
นี่
โอ้ก็บ่แพงเนาะ
เจอแม่ป้า
พอดีกินบัตรกลับก่อน
เจอแม่ป้าอัน ปิ้งปิ้งเขียบมันต้น มื้อนี้สิเว้าหลวงพระบางหมดมื้อเด้อมื้อนี้เด้อ
เว้าบ่เป็นก็สิเว้า
เว้าบ่เป็นก็สิเว้า
ย่างไปหาเดี๋ยวค่อยนับไป
นี่ เราพากันเข้ามาตลาดแล้วทางโซนนี้ก็จะเป็นผัก อันนี้เป็นโซนเครื่องฝาก อันนี้เป็นของกิน จีเจียวบอง
โลนึงแสนแปด
อันนี้เป็นเฮ็ดบดทรงเครื่อง อันนี้เป็นคล้ายๆแบบเป็นเครื่องฝากนะ เป็น ถ้าว่าเรามาแล้วมาหลวงพระบางแล้วเราซื้อเครื่องพวกนี้ไปฝากเลย อันนี้ก็เป็นประเภทประเภทหนัง อันนี้ถั่วดินทรงเครื่อง มีบักหลายๆอย่าง มีปอด มีอันเด้อ แล้วเรามาเบิ่งโซนนี้ ทางนี้ก็เป็นผัก อ๋อ อันนี้เพิ่นขายพวกประเภทมักเบง แล้วก็
อยู่ที่บริแจ้งนะอยู่ที่เฮ็ดเวียกตลอด
โอ้ มีเฝอ มีข้าวซอย เอ้ย มีข้าวปุ้น มีข้าวซอย อันนี้เป็นเส้นข้าวซอย ขายทุกมื้อว่ะเอ้ย อ๋อ จะขายแต่ตอนเช้าแม่นบ่ มา มาประมาณจักโมงมาออก
ประมาณห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งก็ต้องได้ออกมาเนาะ แล้วประมาณจักโมงอะตลาดวายนี่
ประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงปลาย
โอ้ แสดงว่าสวยอยู่เนาะ นี่
ก็บอกกระทู้ครอบเมื่อคืนมันกระทู้ครอบเก้าโมงสิบโมงมันก็ใช่นอนด่วน
นี่มาทางนี้ก็จะเห็นอีกละ อันนี้เป็นข้าวซอย อาหารขึ้นชื่อของหลวงพระบางอีกอาหาร อีกชนิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเครื่องฝากคือกันนะ เป็นแถวเครื่องฝาก อืม
เอายังบ่น้อย เป็นไข่มะทอดบาบิน อันนี้ไข่กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บ
หม้อทอด นี่ไข่
ด้วย อันนี้เราได้กินเลยล่ะ กินกับข้าวเหนียวนี่
ต้ย
<laughs>
ต้ย
อ๋อแม่น่ะ
ต้ยไข่นี่บ่กินว่ะ
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
กินบ่
กินกันได้
ไข่ทง ไข่ทงเอาบ่ เออ ไข่ เออ ไข่พง พงเท่าใดนี่
เอาเท่านั้นน่ะอันนี้สามพันอันนี้สิบพัน
อืม
ลองเบิ่งเนาะ
เอาสิบพันซะ
แซ่บบ่ โดย
เอาไปกินข้าวเช้า
มีหลายคนก็จะเฮ็ดแล้วมันบ่คือกันกินเบิ่งแล้วมักแล้วน้องก็เอา
อืม รสชาติแต่ละ
ของเราบ่เป็นหักเป็นหยังเลยบ่ทอดบะบินเด้
เออๆนั่นน่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อน <laughs>
เจียวบองเด้นั่นแล้วก็ซื้อซอย
ว้าว อืม อันนี้เป็นไส้อั่ว
เออ
อ้อน่ากินขนาด
เออแพง
เราหาก็เคยเห็นได้ไส้อั่วแบบนี้น่ะ
เออ
อยู่เวียงนี้บ่มี
นี่แหละไปเฮ็ดไข่เวียงได้ไข่เอาเนาะ
ได้โอ้ แซ่บเดะ เมื่อคืนนี้ซื้อกินอยู่ตลาดมื้อแซ่บแซ่บ
เออเออ
อันนี้เพิ่นเอาซี้นหมูมาวะ
นั่นแหละหมู่
อ๋อ
โอ้ตัวของซี่มือวานนี่ต่อ
แม่นๆแซ่บ
นั่นแหละ ซื้อซอยเด้อ
อืม
จักหน่อยบ่สุกเทื่อละ
อ่า เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกก่อน
เออ
ใส่เครื่องที่นั่นนิดเนาะ
อันนี้เป็นของกินสุก ว้า น่าแซ่บ ไส้อั่ว ไส้อั่วนี่ก็คือของขึ้นชื่อของหลวงพระบางอีกอันชนิดหนึ่ง อืม
ต้องสิบพัน
ขนม
เออมาดีอ่ะ
ใจเด้อ
อันนี้เพิ่นเอิ้นขนมอีหยังพ่อ
ขนมจอกลูก
ขนมจอก
เออ
โอ้เอาใส่จอกมันก็เลยเป็นขนมจอกนี่
แม่นแหละ
อ๋อ
อ้าว
แซ่บก็
มีขนมเมียงขนมครกแล้วมีขนมจอก
นี่ขนมครกแดงขนมจอก
จอกเออ
เออบ่เดี๋ยวมีขนมซ่า
ขนมหม้ออีก <laughs> ลองชิมแม่
<laughs> ลองลองซีมแม่
โอ้
อยู่เวียงบ่มีแล้วติอยู่นี่น่ะ
โอ้ อันนี้ยังบ่ทันฮอด
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
น่ะ
ไอ้อันนี้ยังบ่ทันฮอดนะสินี่
<laughs> ลองจิมึงดู
ลองลองไหม
<laughs> ลองลอง
<laughs>
อ๋อจะอ๋ออันนี้อย่างนั่นว่าเป็นถั่วเหลืองวะ
อ๋อ
แม่นแหละ
ใช่
ถั่วเหลือง
ไหนมักทั่วลูก
อืมแต่แซ่บแต่แซ่บ
อ๋อ เนาะ
อืม
แล้วก็อ้วนมากด้วย
แม่น
กินกับกาแฟแฮ่งแซ่บลูก
อ๋อ
เนาะแม่นว่ะ
อืม
เอาไม่อย่างอันนี้
แม่ว่า เคยเว้า
ขนม
เว้าฮอด
ขนม
ขนม
กาแฟแล้วไอ้หิวเลย
จอก
ขนมจอก
เอาไหมจะเอาไหมสบาย
มี
ลองซีมดูแม่
เอารส
จะสามมันบอก
อ่ะลองลอง
อืมซอก
อันอันนี้เท่าไหร่
อันเท่าไหร่อันนี้ค่ะ
ซอกอันห้าพันลูก
อ๋อ
อ๋อ
เอาสิบพันได้สี่ก่อน
เอาสิบพันบ่
เออเอาสองอันก็ได้
เออ
เอาสองอันก็ได้
กินน้ำกัน
เออสองอันก็ได้ลองซีม
ลองเบิ่ง
มาแต่ต้องเพิ่นน่ะลูก
อ่ะ เดี๋ยวเอาเงินนี่จ่ายเนาะเอาเงิน
ขนมขนม
ได้
รวมนี่จ่าย
จอกสิวะ
ได้
แม่นแหละขนมจอก
อ่ะ อ่ะสองอัน
ผมเคยกินกาแฟตัวนี้
เออสิได้กินบัดนี้แหละ
เออลองซีมมึง
อ่า
ติดใจแล้วมากินไหม
โดย
โอ้
<laughs>
และติดใจกันมาอยู่หลวงฮาบางเลยแหละ
บ่เห็น เนาะ
เออ
แม่นแหละ
เออเดี๋ยวนั้นละวะ
มาง่ายอยู่ดอกเนาะ
ตัวมันสิเลาะมาเอาเมียซะนี่
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเลย
<laughs>
โอ้ย อันนี้หลังจากที่มีขนมจอกต้องมีขนมครกนี่มันต้องของคู่
แต่หิวแล้วมันก็จะมา
มันต้องของอืมมีครก
จอกก็มีโคกอีก
เดี๋ยวสิไปคิดค้นสูตรขนมซากเลยวันนี้สิมาแข่งอยู่นี่
อ้าวพวกเจ้าลืมตัวนี้ได้ยังไงนี่
ฮะ
ขนมพังผึ้งนี่
อ๋อขนมพังเพิ่งวะ
แม่นแหละเอา
แม่นบอลเขาขนมพังผึ้งเนาะ
แม่นแหละ มันมีสาเหตุแล้วก็เจ็บก็หน่อย
ส่วน
ป้าแต่ว่า signature นี่มักแฮงเด้ออันที่เอาอันกับอันเอาใบตองใส่นะ
มันคือคือทางตอน หักธรรมชาติเด้เราก็ต้องถนอมธรรมชาติเข้าไว้
อืม นี่ โอ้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 นี่น่าแซ่บ
โอ้ขาวอารามขนาดเนาะ
อืม
เจ้าต้องใส่เป็นสองสั้นจังซี่ว่ะ
แม่มันมีไส้มะพร้าวทางหน้า
อืม
อืม
ห่อมะพร้าวน้ำหอมใส่มันทอกหมดแล้วมันไปอยู่แต่
โอ้
โอ้ทุกคนตามที่อ้ายอันเมื่อวานเราเจออ้ายคนไทยเว้าเลยว่า ขนมของหลวงพระบางน่ะอยู่หลวงพระบางสิมีต้นมะพร้าวหลายขนมส่วนหลายสิเฮ็ดมาจากแบบน้ำตาลมะพร้าวสินะแล้วก็มีมะพร้าวน่ะ
อืม พิธีพิธานเนาะ
เออ
พิธีพิธานทางการเฮ็ดเห็นบ่เครื่องเฮ็ดนี่ยังเป็นเครื่องแบบเก่าๆเลย
เออ อืม
อ่า
เออท่านเพิ่นมึงแดง
เป็นรุ่นของริงทวิน
<laughs> อ่านได้อยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออริงทวินกับโนเซเว่น
ริงทวินกับโนเซเว่น
อืม
อ่ะ
โอ้ very good เลย
อืมคักเนาะ
ใส่กับเตาเผาตัวนี้
อืม
เป็นเตาปิ้งเตาอย่างเราธรรมดานี่เนาะแต่ว่าเครื่องเพิ่นเฮ็ดนี่บ่ได้ธรรมดาเด้นี่ตั้งแต่สมัยใดมานี่
อืม เนาะ ไป
เนี่ยใจได้ไหมเด้อ
ใจเด้อว้าว อันนี้ไม่อยากโอ้บันกวน
อืม
อันนี้แม่นบันกวนน่ากินแซ่บ
ปัดกวน เป็นแบบของเฮ็ดสดๆเลยนะตื่นมามื้อนี้ดีอกดีใจ
แม่น อ๋อแกงนอซุปผัก
คิดฮอด
อ๋อ
คิดฮอดอันน่ะบรรยากาศของของ
โอ้อันนี้ไม่ยังหน่อหน่อไม้ดองเหรออันนี้อ๋อหน่อไม้ดอง
เจ้าบ่องเนอะน้อยเจ้าบ่องสิ่งใด
เลยได้อันนี้ก็พูดจะสิ
เข้ามาซื้อเครื่องอยู่นี่นี่ตรงใดที่เพิ่นให้ซีมได้เพิ่นก็ให้ซีมเลย
อืม แม่น
อยากให้ลองรสชาติอยู่ในนี่เลย
เดี๋ยวกลับมาสิลองซีของเพิ่นก่อน
เออ
อ๋อ
นี่นะกู
อันนี้ซีนฮะ
ไอ้ติดใจตัวนี้เนี่ยตัวที่ตัวซื้อมานี่นะ
อ๋อใคร
ให้ลองซีมมันก็แซ่บ
แม่นบ่
เออ
อู้ก็เคยกินเทื่อนึงก็แซ่บแล้วก็ติดใจอ๋ออันนี้เลือด
เดี๋ยวกลับไปที่ซีมก่อนนี่เด็ก
กับซีน อันนี้มันซีนอย่างซีนงัวว่ะกิโลนึงเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบห้าโอ้ซ้ำๆกันเนี่ยโอ้ข้าวปุ้นมีหลายน้ำเลยอันนี้น้ำกะทิอันนั้นน้ำเจียวอันนั้นน้ำอีหยังบ่ฮู้ละอันนี้อ๋อ
สามารถ
อันนี้ก็เป็นโซนขายผ้าแพรอืมสามห้าโอ้ยมีอาหารทะเลอีกนี่อาหารทะเลแช่แข็งโอ้มีปลาหมึกแห้งซิงกาวโซนนี้เป็นโซนขายซีนอันนี้ก็เป็นโซนขายผักละกะคนก็มาเลาะตลาดหลายอยู่เด้ตลาดของกินอืมอ๋ออันนี้เป็นประเภทเห็ด
กับสาวก็บ่ได้ว่ะ
ไอ้สะคาโอ้ยปลาใหญ่แฮะ
มักเล่นโหลดเถอะมักมันมักเล่นโหลดเถอะล่ะ
ฮะ
บอกก็อยากเป็นเครื่องเดียวไปฝน
โลโล
พริกขี้หนูมีพริกขี้หนู
อันนี้ปลาห้าโลไปตั้งได้โลหนึ่งหักใจเหรอ
อันนี้เป็นสะคามสะคามที่ใส่อ่ะเอาะหลามอันนี้นะ
ก้อนบอกยังไงเลย
โอ้
ใส่ข้างในลอยไปได้เลย
ขัวปลา
บัวพันเบิ่งดูจักกับลูก
อันนี้เป็นปลาอีหยังเนี่ย
โจกนะเอ้ย
ปลาโจก
ละลายน้ำกันเลยเนาะ
เอ้ยนอขมนะตัวเอง
อันนี้นกขมแต่มันหวานอยู่ที่ยำนี้
คันถ้าตอนโซนนี้ยังหวานอยู่คันถ้าแบบ
อืม
นั้นไปนั่นก่อน
เอาหนูขมบ่แม่นมันขม
แต่มันยังหวานอยู่
<laughs> มันยังหวานอยู่อ่ะ
เอายาวหน่อยนึงขันมา
เออแบบพอตัดให้มันไป
นี่แม่แม่มักให้
ให้เขาตัดไปปลายหน่อยนึงอะเนาะมันจึงสีหวาน
อันนี้ผักกันจอง
ถ้าขมเนี่ยเราต้องโต๊ะตัดตัดเอาต้นมันเลย
กินห้าน
นี่ตัว
หืม
ถ้าเจ้าจะกินส้มนะ
โอ้ยมักซีมเจ้าก็ฮู้จักมักซีมอ่ะ
เอาวะ ค่อยค่อยบุ้งว่าจักมากอย่างแต่ว่าค่อยเคยกินน้ำหมูค่อยที่เป็นคนมง
มักซีม มักซีมข่อยก็กินข่อยมักก็เคยกิน
เสื้อ
หึบ่มันส้ม
มันส้ม
คือสิระเบิดตูดข่อยโพด
<laughs> เห็นน้องคนมาขายอันนั้นเลยมัดมัดเท่าไหร่ฮะน่ะ
มักซีม
มัดละพันอุ้ย
อุ้ย
ซื้อซื้อซื้อมากหนึ่ง
เอาวะ
ซื้อช่วยน้องได้ไหม
เออซื้อซอย
เอาเจ้าของมัดไป
เอามักซีมเด้อเอาสักสองมัด
เอาสองมัด เออ
อันนี้ได้มากอย่างนี้
มากกระทันไอ้
บ่แม่นอันนี้มักอันนั้นติ
โอ้
มากกระทัน
คำป้อม
มักขามป้อม
คำป้อม
อันนี้กระทันตัว
อันนี้มักกะทันนี่
อืม
เออ <laughs> นี่อ่ะ
โอ้มีสองมากตัวนั้นจ้ะ
อะ
อ่ะ
มักซีมมักซีมไผเคยกินแนวนี้
ทีมทีมมึงตัว
มึงดูเบิ่งเบิ่งดีๆ
ทีมแต่เศร้าเลย
แม่นแล้ว
มันสิเป็นอ่ะมีอัน
เป็นคล้ายๆคือเข่าควายอ๋อ
มีอย่างอย่างในนึงนะ
มักซี
มันสิมีอย่าง
อุ้ย
ไม่เว้ยมัน
อย่างสีขาวๆเด้อ
ป้า
มักอยู่
ทุกคน
อยู่ป่า
อู้หากะฮู้ว่าผักอันนี้น่ะเพิ่นก็ยังแบบเอามาขาย
ผักหยัง
อันนี้บ้านค่อย
เอ้ยตัวเขาท่วงมือวานนี่เร็ว
เอิ้นบ้านค่อยเอิ้นผักเฮือบิน
เออหญ้าเหือบิน
เออคือกันเลยเนาะ
หญ้าเหือบิน
เออมาเท่าไหร่นี่น่ะ
หญ้าเหือบินส่วนหลายเขาไปให้หมูเลยที่บ้านข้อย
พันกีบเออ
เอาไปต้มให้หมู
กินกับ ต้มลวกกินกับป่นบักแซ่บๆแต่ถ้าไผบ่มักมันสิอันนั้นมันสิอันขิว
อ่า บ้านข้อยไปต้มให้หมู
อืม
ของธรรมชาติไปเลยวะนี่
เอออู้น้องเพิ่นเอาเก็บมาขายเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้ก็ธรรมชาติ
อันนี้ผักคาดใส่อ้อหลามอันนี้นะ
ว่าหลามปีกไก่อะ
นั่นแล้ว
ได้เบิด
โอเคอยู่เด้ว่าข้าวเปียกนะแซ่บ
ต้มหมู อันนี้ก็จะเป็นหั่นของเครื่องต้นของฝากคือเก่า
ของต้นของฝากก็เออคือกันเลย
อ้วนคือกันอันนี้ก็คือกันเนาะ
ฮะ
เค้กเต็มเลย
เฮ้ยแต่ว่าอัน
ร้านข้าวเปียก
อันผ่านโอ้ยข้าวปุ้นเด้
ร้านข้าวปุ้นปุ้นน้ำแจ่ว
มีหลายน้ำเด้มันมีหลายน้ำไอ้ยางก่อน
ข้าวปุ้นข้าวซอย อันนี้เป็น
มันจะของน่าแซ่บอันนี้ปอด
ทอด
ปอดอืม
ก็มันไว้อยู่ใน
อันนี้ไข่
โอ้ไข่ปั้น
อืมอืม
เยอะเนาะ
อืมโอ้มาข้ามก่อนโอ้อันนี้เป็นกระเป๋าสาน
ใครที่มาเห็นด้วย
สาวห้าพันทุกแบบประมาณสาวห้าที่เขาได้ตัว
คนหลวงพระบาง หืม
แปดสิบแปดกว่าบาท
แม่นแม่น
มันแปดสิบแปดกว่าบาทโอ้ยาวเว้ยอุ้ยเขาได้หลายทางอีก
ไปทะไปไป
อ้ากุ้งกุ้งกุ้ง
อ๋อ
อ้ากุ้งนี่อันเอามาได้ใส่นี่น่ะอ๋อกุ้ง
กุ้งอย่างตัวใหญ่ อ่ากุ้งน้ำของ
ก็คือกุ้งน้ำซานเนาะ
อืมตัวเยอะ
ตัวใหญ่ขนาดขายโลเท่าไหร่น่ะโลเจ็ดสิบโอ้นี่โลละแสนตัวใหญ่โลละแสนตัวน้อยโลเจ็ดสิบ
โอ้ตะจุ้งตะจุ้ง
จุง
เออ
จุ้งน้อยนี่
ไปกับพระกันยาว
เรื่องเขาบุยบอลเฮ็ดกินนะติ
โอ้อันนี้มีกล้ามเลยตัวมึงไง
อืม
ตอนนี้เห็นเนี่ย เห็ดมันบักกะลาย
โอเค
เห็ดที่หนู
สุดละ โอ้ ทางนี้ก็เป็นพวกซิ้น เป็นซิ้นเป็นอันเด้อ งามเว้ย งามขนาด อุ้ย ปลา ปลายังอยู่ไหนแล้วนี่ อ๋อ กบ
จนเครียดเปียตังเล่าว่าซั่น
ปลานิล
บักจน ดื่มเหล้าตังเดียวแล้วเข้า
งามขนาด
โอ้ยแม่เขาดักเป็นฮอดฮอดห้ามาเจียวเจ้าที่ตายไปค่ายให้เรา
อืม ปลา ปลา ปลาตอง อันนี้ปลาตองไงเนาะ
นั่นแหละ
โลนึงเท่าใดนี่นะ
เออโลหก
โอ้ โลหกสิบ
ปลาอะไรนี้
อ๋อ
ปลาอย่างงู
อันนี้ปลาตอง
แม่นบ่
โลหกสิบ
อืม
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 อืม อืม
อืม
เป็นยังไง
ปลาน้ำของมันบ่
ไม่รู้
หัวมันคือปลาโลมานี่
อือฮึ
ปลาตอง
ปลาตอง อ้าวมีแต่ของกินนะแซ่บ
เจ้า
ฮะ
ขนมหลวงพระบางตัวนี้นะ
อ๋อ อันนี้เป็นขนมหลวงพระบางหมดเนาะ
เจ้า
ตัวใดบาบิน
ตัวนี้บาบิน อันนี้หม้อทอด
อ๋อ หม้อทอด อืม อืม น่าแซ่บ อ่า โอ้โห โอ้โห ไปเวียงบ่ได้ไปเวียงยังสิอยู่นี่อยู่ ย่างมาทางโซนด้านนี้สิเป็นโซนขายผัก อันนี้เป็นขายผัก ข้างหลังนี้เป็นเฮือนผักหลวงพระบาง อ่า ตลาดนี้เพิ่นบอกว่ามันสิวายประมาณสิบเอ็ดโมงอะ อืม ต่อกำ โอ้ หนัง อันนี้แม่นไม้แปลก ไม้แปลกที่เพิ่นใช้ไปอ้อยไฟ อ๋อ อันนี้เป็นไข่ เต็มเลย ของขายเต็มเลยเนาะ โอ้ หอย อืม โอ้ มีฮอตปิ้งเขียด ปิ้งแบบบูฮานขนาดยังใส่ไม้เองอยู่ อืม อันนี้ก็เป็นพวกไข่ เป็นพวกเครื่องฝาก อ๋อ อันนี้มักแซว มักซีม โอ้ มีนก มีหนู อุ๊ย มีเจีย มีกระปูด้วย ว้า มีตัวอ้น น่ารักแท้ มีปลาขา โอ้ แล้วเพิ่น มะคอ ทางย่างมันก็จะแคบๆหน่อยหนึ่ง ต้องแบบแบ่งๆกันย่าง หลีกๆกัน โอ้ อันนี้มันตัว
อันมักน้อยซื้อเครื่องโลนึงเนอะเมื่อแต่มักมันซื้อโลนึงเนอะ
ตัวหอกกับตัวหนู
ต้องมาเอาเครื่องโลพอแล้ว
อันนี้มันหอย
เออมันฝรั่งโลนึง
เฮ้ย อันนี้ไม่อย่างอันนี้น่ะ บ่เคยเห็นเลย
ผักกาดผักโพดเอาก้านยาวเด้
อันนี้ไม่อย่างแม่
น้อยมายักกันยาว
ฮะ
หัว
ควัก อ้า ตัวใหญ่ปะนี่วะ อืม
นี่ยังตัวน้อยจักน้อยแห้งใหญ่
เนอ อันนี้เอามาแต่ใส่น้ำคลองว่ะ
บ่อันนี้อยู่ห้วย
อ๋อ ป้า
ปลาพันธุ์นะ
อีฮวก
เออลูกหัวโอ้เป็นแต่อยากได้
ตัวใหญ่ขนาด
จักหน่อยมันออกตีนแห้งใหญ่
โอ้
บ่เห็นนะเขาเอาลูกหัว
อ๋อ ขนมปะเนี่ย
บ้านบ้านมันไปเอาอยู่ลุ่ม
อืม
ไปเลยติ
ทางฝากด้านหลัง
โอ้
<laughs> ทางฝากด้านหลัง
ฝากด้านหลังเนาะ
ของเราก็เป็นตลาดเนาะ มันจะเข้าได้หลายหลายบ่อน มันจะเข้าได้หลายห้อง แต่ว่าเราพากันไปเข้าห้องนั้นมาแล้วย่างออกมาห้องนี้สินะ อันในตลาดก็ตามที่ทุกคนเห็นเนาะ มีแบบ ครบทุกอย่างเลยมาวันนี้ตื่นเช้ามาถ้าอยากได้ของฝากก็มาหม้องนี้ อยากได้ของกินตอนเช้าหรือว่ากินของเช้าๆหรืออยากมาเบิ่ง ขออ่าอีหยังแปลกๆก็มาหม้องนี้ก็มีหลายอย่างที่แปลกอยู่สำหรับเราคนต่างแขวงที่ บ่เคยมาหลวงพระบาง ซึ่งหลวงพระบางนะทุกคนมันเป็นเมืองมรดกโลกมรดกโลกเนาะ อ่าได้รับการสร้างตั้งจากองค์การยูเนสโกอ่าเมื่อวันที่เก้าเดือนสิบสองปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าปีนี้ครบรอบจักปี
เก้าร้อยเก้าสิบห้า
ยี่สิบหก
ปีนี้ครบรอบยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปี
กำลังสิเข้ายี่สิบเจ็ด
เออวันเดือนแม่นแล้ว <laughs> ประมาณนี้เนาะตลาดยามเช้ากับประมาณนี้ ถ้าไผได้ไปได้มาหลวงพระบางนะอย่าลืมเด้อมาแวะตลาดเช้าตื่นแต่เช้าๆแด่อย่าตื่นสวยคือพวกเรา <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็บอกได้ว่า
เออ
มาประมาณห้าโมงครึ่งตลาดสิเริ่มเปิดแล้วก็ประมาณสิบเอ็ดโมงตลาดสิเริ่มปิดก็วายสวยอยู่เลยเนาะอืมแล้วก็คันถ้าไผอยากไปใส่บาตรนะต้องตื่นเช้าเพราะว่าพวกเราตื่นบ่ทันบ่ได้ใส่
ห้าโมงห้าโมงห้าโมง
ห้าโมงตื่นห้าโมงประมาณนี้ไป
อืม
คลิปวิดีโอนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะเดี๋ยวสิไปหากินข้าวเช้าแล้วก็สิพาทุกคนไปลินไปหาบอลลินใหม่กะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสามคนในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย